จากโกดังเก็บธัญพืชในเมืองคอนโอเวอร์ สู่บริษัทเอกชนที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา หากพูดถึงบริษัทที่ทำธุรกิจหลากหลาย และมีพื้นฐานเป็นอุตสาหกรรมเกษตรและอาหาร คนไทยอย่างเราๆคงนึกถึง ซี พี กรุ๊ป หรือไม่ก็เบทาโกร ซึ่งทั้งสองบริษัทถือว่าเป็นผู้กุมตลาดส่วนใหญ่ในไทย แต่หากเรามองไปที่ระดับโลกในเรื่องเกษตรและอาหาร ชื่อของคาร์กิลอาจจะเคยผ่านหูผ่านตามาบ้าง เพราะคาร์กิลเป็นชื่อที่ติดท็อปแทบทุกปีในแง่ของรายได้ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด คาร์กิลทำรายได้ไป หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ ยึดแท่นบริษัทเอกชนที่ทำรายได้สูงสุดในสหรัฐ และยังมีบริษัทกระจายอยู่ เจ็ดสิบ ประเทศ รวมถึงมีตลาดอยู่กว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ประเทศทั่วโลก จุดเริ่มต้นของทุกอย่างมาจากชายที่ชื่อว่า วิลเลียม วอลเลซ คาร์กิล ที่อาศัยอยู่ในเมืองเจนวิลล์ วิสคอนซิน สหรัฐ โดยวิลเลียมทำงานเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งแล้วตัดสินใจเอาเงินไปลงทุนทำธุรกิจส่วนตัวซื้อฉางเก็บธัญพืชในเมืองคอนโอเวอร์ ไอโอวา ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า และในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด น้องชายของวิลเลียมคือ แซมและซิลเวสเตอร์ มาร่วมลงทุนด้วย มีการขยายฉางเก็บธัญพืช และสร้างโรงเลื่อยไม้ ซึ่งธุรกิจเริ่มไปได้สวย ทำให้ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า มีการย้ายธุรกิจไปในเมืองที่ใหญ่กว่าเดิม คือเมืองลาครอส วิสคอนซิน รวมถึงตัวของแซม คาร์กิล ก็ได้แยกไปทำธุรกิจแบบเดียวกันที่เมืองมินนิอาโพลิส มินเนโซตา โดยทำกำไรได้ทั้งสองที่ จึงเกิดเป็นบริษัทของครอบครัวคาร์กิลอยู่ทั้งสองรัฐ โดยในวิสคอนซินกลายเป็น ดับเบิลยู ดับเบิลยู คาร์กิล คอมพานี ออฟ ลาครอส ส่วนในมินเนโซตากลายเป็นคาร์กิล เอเลเวเตอร์ ซึ่งมีการขยายธุรกิจทั้งซื้อฟาร์ม ทำเกษตรและเลี้ยงสัตว์ เพื่อแปรรูปเป็นสินค้าต่างๆ การเข้ามาลงทุนของครอบครัวคาร์กิลเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะพอดี เพราะรัฐบาลกำลังเร่งบุกเบิกพื้นที่ทางตะวันตก จนเกิดการสร้างทางรถไฟโยงใยไปทั่วประเทศ เพื่อขนทั้งคนและสินค้าไปในแต่ละพื้นที่ ซึ่งทางรถไฟก็พาดผ่านทั้งวิสคอนซินและมินเนโซตา ทำให้คาร์กิลสามารถขยายตลาดไปรัฐอื่นๆได้ บริษัทเลยโตอย่างรวดเร็วนั่นเอง คาร์กิลเริ่มลงทุนในไทยเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ปัจจุบันมี สิบสี่ สาขาทั่วประเทศ โดยเน้นใช้ไทยเป็นฐานผลิตสินค้าส่งออกไปต่างประเทศ และคาร์กิลมีแผนเข้ามาตีตลาดแพลนต์เบสมีทในไทย คาร์กิลในปัจจุบันทำธุรกิจค่อนข้างหลากหลาย โดยหลักๆจะมี ฝ้าย โกโก้ เกลือ โลจิสติกส์ขนส่งทางทะเล สารให้ความหวานแทนน้ำตาล ธัญพืช เนื้อวัว เนื้อหมู สัตว์ปีก ปลา อาหารสัตว์ อาหารสำเร็จรูป เครื่องดื่ม ยารักษาโรค ผลิตภัณฑ์เสริมความงาม ค้าปลีก และที่พูดมาข้างต้นนั้นก็คือหนทางการประสบความสำเร็จของคาร์กิล สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว Thananchaya Sannopphakun คลิปนี้จะมาพูดถึงการบริหารบุคคลของคาร์กิล การคัดเลือกพนักงาน การสรรหาพนักงาน การสัมภาษณ์พนักงาน การฝึกอบรม รวมไปถึงค่าตอบแทนและสวัสดิการค่ะ คาร์กิลล์ประเทศไทย ให้ความสำคัญกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์อย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งเน้นการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่ง และส่งเสริมความผูกพันของพนักงาน ความพยายามเหล่านี้ได้รับการยอมรับจากสถาบันระดับโลก โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาร์กิลล์ได้รับรางวัล องค์กรดีเด่นที่น่าทำงานด้วยมากที่สุดในเอเชีย จากนิตยสาร เอช อาร์ เอเชีย และรางวัล สุดยอดนายจ้างดีเด่นแห่งประเทศไทย จากความร่วมมือระหว่าง คิทเช่นทริก และสถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รางวัลเหล่านี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของคาร์กิลล์ในการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของพนักงาน การสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ให้ความสำคัญกับพนักงาน และการเคารพในความหลากหลาย นอกจากนี้ คาร์กิลล์ยังมีนโยบายการทำงานแบบไฮบริด ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ และสนับสนุนความสมดุลระหว่างชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัวของพนักงาน ด้วยแนวทางดังกล่าว คาร์กิลล์มุ่งมั่นที่จะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์อย่างยั่งยืน เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดี และการส่งเสริมศักยภาพของพนักงานในทุกระดับ กระบวนการสรรหาและคัดเลือกบุคลากรของคาร์กิลล์ประเทศไทย การสรรหา คาร์กิลล์ใช้ช่องทางต่างๆ เช่น เว็บไซต์ของบริษัท โซเชียลมีเดีย และเครือข่ายมืออาชีพ เพื่อดึงดูดผู้สมัครที่มีคุณสมบัติตรงตามความต้องการของตำแหน่งงาน การคัดเลือก หลังจากได้รับใบสมัครแล้ว คาร์กิลล์จะทำการคัดกรองผู้สมัครเบื้องต้น โดยพิจารณาจากประวัติการศึกษา ประสบการณ์ทำงาน และทักษะที่เกี่ยวข้อง การสัมภาษณ์ ผู้สมัครที่ผ่านการคัดกรองจะได้รับการสัมภาษณ์ เพื่อประเมินความเหมาะสมกับตำแหน่งงาน และวัฒนธรรมขององค์กร และคาร์กิลล์ยังมีการทดสอบ ในบางกรณี คาร์กิลล์อาจใช้การทดสอบเพิ่มเติม เช่น การทดสอบความรู้เฉพาะทาง หรือการทดสอบสมรรถนะ เพื่อประเมินความสามารถของผู้สมัคร การตรวจสอบประวัติ คาร์กิลล์จะทำการตรวจสอบประวัติการทำงานและการศึกษา เพื่อยืนยันข้อมูลที่ผู้สมัครให้มา การเสนอตำแหน่งงาน หากผู้สมัครผ่านทุกขั้นตอน คาร์กิลล์จะเสนอตำแหน่งงาน พร้อมรายละเอียดเกี่ยวกับสวัสดิการและเงื่อนไขการทำงาน สำหรับการฝึกอบรม คาร์กิลล์มีโปรแกรมพัฒนาทักษะและความรู้ของพนักงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อเสริมสร้างศักยภาพและความสามารถในการทำงาน ในด้านของค่าตอบแทนและสวัสดิการ คาร์กิลล์มุ่งมั่นในการให้ผลตอบแทนที่เหมาะสมและสวัสดิการที่ดีแก่พนักงาน เช่น โบนัสประจำปี กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ประกันสุขภาพ และสวัสดิการอื่นๆ ที่ช่วยเสริมสร้างความผูกพันและความพึงพอใจในการทำงาน นอกจากนี้ คาร์กิลล์ยังได้รับรางวัล สถานประกอบกิจการที่มีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานยอดเยี่ยมประจำปี ส องพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงาน ซึ่งสะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาระบบบริหารจัดการด้านแรงงานอย่างต่อเนื่อง การมอบสวัสดิการและผลตอบแทนเหล่านี้ แสดงถึงความตั้งใจของคาร์กิลในการสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดี และส่งเสริมความผูกพันของพนักงานค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับข้อมูลของบริษัทของคาร์กิลที่ดิฉันได้นำเสนอมา หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ และวันนี้ดิฉันนางสาวธนัญชยาขอตัวลาไปก่อนค่ะ